สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับครูขวัญชัยเกษตรเทอรัว DIY นะครับวันนี้ วันที่ 1 มิถุนายนครับ 2568 นะครับมา ดูแล วันนี้ อินทผลัมนะครับ ปีนี้มีต้นหนึ่งนะครับก็มีประมาณ 9 จันทร์ครับแต่ว่าที่ มีการผสมได้ถูกต้องและก็ทันกำหนดเวลาก็มีอยู่3จันทร์นะครับที่แน่นๆครับเดี๋ยววันนี้เรามา ขยับขยายนะครับเรื่องของ วัสดุที่มาหุ้มห่อนะครับเพราะว่า ใช้ถุงปุ๋ยแล้วแต่ตอนนี้มันลูกโตแล้วมันแน่นนะครับ ก็ จากที่ผสมมาก็ประมาณ 2 เดือนครึ่งครับประมาณ 75 วันนะครับตั้งแต่ช่วง 13 14 15 มีนานะครับจนถึงวันนี้วันที่ 1 มิถุนายนนะครับเดี๋ยวมา ดูแลกันนะครับนะเพื่อ ประคบประหงมนะครับประคบประหงมให้มัน พอได้ ลองชิมดูนะครับว่าต้นนี้จะมีรสชาติเป็นยังไงนะครับก็ติดตามไปอีกนะครับ ก็ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าประมาณ กี่วันไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวก็คอยดูอีกทีนึงนะครับ ก็มีคนมาดูอยู่นะครับที่เขาทำสวนทำอะไรนะครับบอกว่าเป็นพันธุ์บาฮีเหลืองนะครับเป็นพันธุ์บาฮี อันนี้ถุงปุ๋ยมันแน่นนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่า นะครับมัน แน่นนะครับอันนี้คัดลูกแล้วนะครับ เปิดให้รับแดดซะหน่อยนะครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งนะครับ
햇살이 너무 좋았어. 그냥 모두 좋았어. 널 만나서 모든 게 다 잠에서 깨어나서
อันนี้เปิดแล้วนะครับวันนี้
휴대폰을 먼저 보게 돼.
ฝนตอนเช้าแล้วก็
참 많이 변했다 내가.
สายๆมาก็มีแดดก็ ให้หายใจหายคอกันหน่อยนะครับเดี๋ยวดูตกแต่ง
세 상 에 서 제일 행복 한 순간 널 만나고 매일 겪게 돼.
ครับ
매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해 요.
ครับ
그대와 함께라는 건 영원한 축복 같아서 오늘도 널 바라보며
หลังจากเมื่อเช้าฝนตกพรำๆแล้วก็สายมาก็ มีแดดแล้วก็มีลมพัด นะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ตึงๆเลยครับ ตึงๆสวยๆเลยครับปกติสวนตึงเขาจะใช้ถุงห่ออย่างดีนะครับ แต่เรายังไม่ได้ ลงทุนขนาดนั้นนะครับเพราะว่า มีแค่ต้นเดียว นะครับเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับ คะแนนโอ้โห นี่ครับกดชมกันหน่อย
세상에서 제일 행복한 순간
เดี๋ยว หากระล็อตไว้ก่อนนะครับ
매일 난
พักแดดแล้วก็
그대가
เช็คดูนะครับ แน่นๆนะครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ดีนะครับ
영원한 축복
เดี๋ยวมีเวลาจะเอาไปฝากนะครับ
오늘도 널 바라보며
มีเท่านี้แหละครับ <laughs> ต้นเดียว
내게 마지막 사랑이라 믿어 항상 곁에 있을게 다가가서 말을 할 거 야 널 사랑한다 고
มาดู อีกอันหนึ่งนะครับ อีกช่อหนึ่ง
까지나
จันหนึ่งหรืออีกช่อหนึ่ง
매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제 나 오늘 같 길 기 도해요.
แน่น แน่น แน่นสวย
그대와 함께라는 건 영원한 축복 같아서 오늘도 널 바라보며 웃는다.
อันนี้เริ่มเหลืองแล้ว ปิดรัดไว้ก่อนนะครับ บาฮีเหลืองนะครับ นี่นะครับ แน่นๆเลยครับ สามจันทร์นี้ที่ผสมเกสรได้ ต้องตามกำหนดเวลาก็จะ สมบูรณ์และก็แน่นอย่างนี้นะครับ แหวกดูหน่อยอันตัวนี้ ลูกเน่าลูกเสียหรือเปล่าครับ มันร่วงออกไปเดี๋ยวจะติดเป็นเชื้อรานะครับ นี่ ครับ ขยาย ไปให้โตนะครับ คอยติดตามชิมกันนะครับผม